ฝนตกค่ะ มาเก็บดอกกระเจียว กำลังขึ้นค่ะ อืมอืมเอออย่าเหยียบของแม่ อืม ได้หลายดอกอยู่ ได้อิ่มอยู่ต้น
อืมน่ารักจัง
อืม
แม่หนู
กำลังขึ้น
เกือบหล่นทับ
มีกระเจียวหวานด้วยค่ะ
กับโดนทับนี่เลย
อือกระเจียวหวานกระเจียวบ้าน
<laughs> น่ารักจังอ่ะ จุงจุง
น่ารักจริงๆทำไมเนี่ย
น่ารักจุงจุงจัง
พามาเก็บดอกกระเจียว
น่ารักจุงจุง
อืม
นี่ค่ะ
ปลูกไว้นี่ โอ้ ใบองุ่นเป็นรูหมดเลยค่ะ อืม เดี๋ยวมาดูที่ว่าตัวไหนมันกิน องุ่นปลูกไว้ได้ต้นหนึ่ง
โอ้ย อันหนุนหายไปหมด
จะได้กินไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ใบเป็นรูหมดเลย
อืม
อืม ใบเป็นรูหมด น้ำเต้า
โอ้
โอ้โห โตไหม ไหนดูที่หันหน้ามา อ่ะ จับไหม <laughs>
วิตามินจัง
กินลมชมทุ่งค่ะ <laughs> โอ้โห เย็นดีจังเลยวันเนี้ย
แม่ฝนตกเลย
อืมฝนจะตกดิ สวัสดีค่ะ